สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ฮ้อนแฮงค่ะ จินตนากะเลยมาถ่ายคลิปอยู่หลังบ้านค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าหน้าบ้านมีแขกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนากะฮ้อนๆค่ะ คุณผู้ชมสำบายดีบ่น้อค่ะ ทุกๆคนสบายดีบ่ สุขภาพเป็นจั่งใดกันแน่น้อค่ะ อย่าห่วงแต่เลขแต่เบอร์เลยเลยค่ะ คุณผู้ชมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ จินตนา Channel เป็นห่วงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้วันที่ 22 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาก็รู้สึกบ่สบายค่ะ คุณผู้ชมก็เลยมีบ้างเล็กน้อยค่ะ ที่ช้า แต่ส่วนมากก็ลงช้ากว่าปกติเนาะค่ะ คุณผู้ชม เพราะช่วงนี้ฮ้อนๆแฮงค่ะ คุณผู้ชม ฟ้าวเฮ็ดหยังแต่ละอย่างค่ะ ทั้งหน้าร้านทั้งตัวเองเนาะค่ะ จับปลาหลายมือค่ะ คุณผู้ชม มันก็เลยยุ่งยากจักหน่อยค่ะ เพื่อความอยู่รอดของตัวเองค่ะ คุณผู้ชม ก็ต้องคนเฮาก็ต้องเอาตัวเองไว้ก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก่อนที่จะเอาตัวคนอื่น ก็ต้องเอาตัวเองไว้ก่อนค่ะ คือเพิ่นว่านะคะ คุณผู้ชม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราไปพึ่งคนอื่นไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องพึ่งตัวเองนะคะ แล้ววันข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราไม่รู้ว่าจะพึ่งอะไรได้นะคะ คุณผู้ชม เฮาก็ต้องดิ้นรนก่อนเนาะค่ะ พึ่งตัวเอง พึ่งใจตัวเองค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มีบ้างนะคะ ที่เหนื่อยค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สิคือกันเนาะค่ะเนาะ คันเมื่อยคันฮ้อน อย่าใจฮ้อนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดูแนวทาง ดูให้ม่วนให้ชื่นค่ะ ดูให้มีความเพลิดเพลิน เบิ่งตัวเลข เบิ่งให้มีศิลปะค่ะ คุณผู้ชม ดูให้มีศิลปะ จินตนาเขียนตัวเลขเป็นแบบใดต้องให้เบิ่งไปนำตัวเลขนั่นเนาะค่ะ คุณผู้ชม ก็จะได้เพลินไปเนาะค่ะ อย่าไปเคร่งเครียดค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ฮานอยของพ่อเสริฐมัดรวมค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยของเพิ่น แล้วก็มีลาวพัฒนาของพ่อเสริฐนะคะ ที่จินตนาจะลงต่อนะคะ คุณผู้ชม ก็คือฮานอยมัดรวมก่อนค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม นอกจากฮานอยมัดรวมแล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ จินตนาก็งงค่ะ คุณผู้ชม <laughs> ขออภัยเด้อค่ะ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกค่ะ มันฮ้อนแฮงค่ะ คุณผู้ชม แล้วเทิงฟ้าวมันเลยเป็นนะ หลงหน้าหลงหลังค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มาอยู่ข้างหลังบ้านด้วย หน้าบ้านมีแขกกัน ลงมาอยู่หลังบ้านไม่แห้งฮ้อนค่ะ ตื่มกันค่ะ คุณผู้ชม หลังบ้านไม่มีพัดลมไม่มีแอร์ เปิดไม่ได้กระดาษจะปลิวค่ะ บนโต๊ะกินข้าวนี่เองค่ะ คุณผู้ชม อยู่ไสก็อยู่ได้เนาะค่ะ คุณผู้ชม อยู่ด้วยใจตัวเองค่ะ เอาค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ ทุกๆแนวทางมาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชม คำนวณมาจากสูตรของแต่ละสูตรของแต่ละอาจารย์แต่ละท่านค่ะ คำนวณมาสูตรไม่เหมือนกัน แต่ตัวเลขอาจจะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ไม่มีใครแน่วแน่ไปตลอดเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดยืนยงคงกระพันทุกๆงวดทุกๆงวดนะคะคุณผู้ชมเนาะ ไม่มีใครให้มาตัวเดียวเจ๋งๆค่ะ อย่างน้อยๆก็ให้มาสามคู่สี่คู่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ใครพิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม เลขสามคู่สี่คู่สี่นอยสี่หยังซี้กะมา คุณผู้ชมก็เลือกเบิ่งเอาค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีเข้ามีหลุด การลงทุนคือความเสี่ยงค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ จินตนาก็เป็นห่วงค่ะคุณผู้ชม เทิงฮ้อนๆ ใส่แล้วจะได้บ่หงุดหงิดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ แนวทางของพ่อเสริฐค่ะ มื้อวานเพิ่นกะเข้าอยู่นะคะคุณผู้ชมเนาะ แนวทางกำลังเดินดีค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ที่ติดตามพ่อเสริฐอยู่เป็นประจำ เป็น FC ของพ่อเสริฐนะคะ ไม่มีข้อแม้ใดๆค่ะ ติดตามพ่อเสริฐก็คือชอบถึงติดตามเนาะค่ะคุณผู้ชม ถ้าไม่ชอบก็แค่ผ่านเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาจากการคำนวณ ให้มาฟรีๆค่ะคุณผู้ชม ไม่มีมูลค่าค่ะ แล้วก็ให้ใช้พินิจพิจารณาวิเคราะห์ตัวเลขให้ดีๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางของพ่อเสริฐนะคะ ตัวเลขค่อนข้างเยอะ ให้คุณผู้ชมระมัดระวังค่ะ เพราะว่าจะได้บ่ต้องโทรมาถามเนาะค่ะคุณผู้ชม ให้โทรไปถามพ่อเสริฐเองค่ะ จินตนาบ่รู้ว่าเพิ่นเน้นหนักๆอีหลีอะ เด่นๆ แบบเด่นแบบสุดยอดเลย คัดเลือกให้เลย ก็คือขึ้นอยู่กับเพิ่นเบิดเนาะค่ะ โทรมาถามจินตนาก็ได้ค่ะ ถ้าอยากได้เบอร์โทรพ่อเสริฐค่ะ หรือว่าถ้าอยากติดต่อพ่อเสริฐโดยตรงก็โทรไปหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทุกๆแนวทางของเพิ่น เพิ่นมีคำตอบให้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาเป็นแค่สื่อกลางนำตัวเลขมาให้คุณผู้ชมดู โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชม ฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ฮานอยวันที่ 22 เมษายน 2567 ค่ะ พ่อเสริฐให้มาเด่น 7 รอง 8 กัน 0 ค่ะ มีเด่นมีรองมีกันค่ะคุณผู้ชม มีตัวเด่นตัวรองตัวกันค่ะ 7 ตัวเด่น 8 ตัวรอง กัน 0 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็รูดที่ 2 และ 8 ค่ะ เฉพาะกิจให้รูด 2 กับ 7 ค่ะ พิเศษให้รูด 4 กับ 0 ค่ะ ปกติให้รูด 6 กับ 8 VIP ให้รูด 2 กับ 9 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะคุณผู้ชม 2 ตัวบนล่างค่ะ สี่นอยค่ะคุณผู้ชม พิเศษ เฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP ค่ะ รวมอยู่ในนี้หมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ สองตัวบนล่าง 97 87 28 77 80 07 63 73 83 93 03 04 14 24 64 74 84 94 22 00 55 และ 68 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สามตัวค่ะ 807 077 493 578 403 063 080 674 แล้วก็ 214 ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอก็เด้อค่ะคุณผู้ชม ของมื้อนี้ค่ะ จินตนามาอยู่หลังบ้าน โต๊ะมันแคบค่ะคุณผู้ชม อยู่บนโต๊ะกินข้าว เอาค่ะคุณผู้ชม ดูของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม แนวทางฮานอยของเมื่อวานค่ะ เมื่อวานของพ่อเสริฐให้มาค่ะคุณผู้ชม มีฮานอยมัดรวมสี่นอยเหมือนกันค่ะ แล้วก็เพิ่นให้เด่นรูด 6 กับ 2 ค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขที่เข้าก็คือ เฉพาะกิจเข้า 977 แล้วก็ล่าง 61 เข้าที่ 6 ค่ะ พิเศษเข้าที่ 18303 แล้วเข้าก็ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดไม่เข้านี่แหละค่ะ คุณผู้ชมให้พิจารณาค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกตัวค่ะ อาจารย์ไหนไม่มีแม่นๆ ขนาดนั้นนะคะ คุณผู้ชมให้พิจารณาดีๆ ค่ะ ดูตัวที่จับคู่ให้ก็พิจารณาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แนวทางไม่แน่ไม่นอนค่ะ แต่ว่าก็ให้มาเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าคุณผู้ชมจะรูดไปเบิดเลยเนาะค่ะ การลงทุนคือความเสี่ยงค่ะ คือจินตนาบอกนะคะคุณผู้ชม ไม่ได้ให้เชื่อ แต่ว่าให้ดูด้วยกันค่ะคุณผู้ชม เบิ่งไปนำกัน วิเคราะห์ไปนำกันค่ะ ตัวเลขแนวทางมาจากสูตรคำนวณค่ะคุณผู้ชม พ่อเสริฐให้มาแบ่งปันมาด้วยน้ำใจค่ะ แล้วก็ VIP ของเพิ่นให้มารูด 5 กับ 2 ก็ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้เข้าค่ะ จับคู่ ตัวจับคู่ปกติให้ 68 ออก 86 ค่ะ แล้วก็ VIP ให้ 71 ค่ะ ออก 17 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พิเศษค่ะ เพิ่นให้มา 38 ผลออก 83 ก็เข้าตัวกลับค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจ 61 ล่างมี 61 ตรงๆ ค่ะคุณผู้ชม คือเฉพาะกิจค่ะเมื่อวานค่ะ ถามว่าเข้าทุกนอยไหม เข้าทุกนอยค่ะคุณผู้ชม แต่เป็นตัวกลับก็กลับ แล้วก็มีบนล่างด้วยค่ะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะ ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อเสริฐที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางในช่องจินตนา Channel ค่ะ ค่ะ ให้คุณผู้ชมพิจารณาค่ะเอาค่ะนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมจงปังๆ มั่นๆ ทุกท่านทุกคนค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องจินตนา Channel ด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะได้เห็นแนวทางฮานอย แล้วก็แนวทางลาวพัฒนา แนวทางรัฐบาลไทย ทุกๆ แนวทางอยู่ที่ช่องจินตนา Channel นำมาเสนอเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้ดู เพื่อเป็นแนวทางให้ม่วนให้เพลินค่ะคุณผู้ชม ขอมื้อนี้ให้คุณผู้ชมจงมั่นๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ